ที่ท่านเห็นนี้นั่นก็คือสถานที่ เป็นศาลาครูประกรรม แล้วก็จะมีโคชกุฎเห็นไหมฮะด้านบนนี้ ครับโคชกุฎก็คือขอช้างนั่นเองนะครับท่านเห็น ก็ประมาณ หลายอันอยู่นะครับเป็น ครูประกรรมและขอช้างที่ จะได้น้อมบูชาด้วยด้านล่างจะเป็นตำราครูบาอาจารย์นะครับ นามโบราณนะฮะพร้อมทั้งอาวุธที่ใช้ในการประกอบพิธีในการจับช้างสมัยก่อน นะหรือว่าครูประกำช้างหรือพระครูเทวกรรมนั่นเองนะครับจะได้พระคาถานี้เสริมมงคลแต่ละท่านนะครับ มโหทโรมหากายโย โคชะภักโตมหัพพโรนาโคนาคชโยโหติศิวปโต มหิติโกโคชะทโรโคชะสิทธิภวันตุเตเอกทันตะปรมังโส นาคพระภูติโตกัมมะทาโรกัมมะทาโรกัมมะสิทธิภวันตุเตโอมเหเหโคชะลัคนะเตชนะโคโชคชะสวาหะ ปสิทธิราโภนะฮะครูประกำช้างปกปักรักษาทุกท่านนะครับ